ถ้าวันหนึ่งเงินเก็บทั้งชีวิตที่คุณเฝ้าปกป้องหายไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากคุณกล้าปฏิเสธคำขอจากแม่สามีคุณจะทำอย่างไร เรื่องราวต่อไปนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่ความลับมืดและแรงกดดันที่ไม่อาจคาดคิดเตรียมใจไว้เพราะสิ่งที่ถูกเปิดเผยอาจทำให้คุณไม่กล้ามองคนใกล้ตัวแบบเดิมอีกต่อไป ชี้มือไปทางขวา เงินเก็บหายหลังปฏิเสธแม่สามี เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่าส่งกลิ่นอับชื้นเข้ามาในห้องนอนเล็ก นกกาที่เกาะอยู่บนสายไฟร้องก้องเหมือนเป็นลางร้ายที่ไม่อาจมองข้ามได้ เธอนั่งบนเตียงมองไปที่ตู้เหล็กเก็บเงินด้วยหัวใจที่เต้นแรง ภายในตู้มีกล่องเล็กสีดำเป็นที่ซ่อนเงินเก็บทั้งชีวิต มือสั่นเล็กน้อยเมื่อบิดกุญแจกลอนดังแกรกเหมือนเสียงเตือนจากความมืด เมื่อฝากล่องถูกเปิดออกสายตาก็แทบพร่ามัว ช่องว่างที่ควรเต็มไปด้วยธนบัตรกลับว่างเปล่า เพียงเศษกระดาษใบเล็กที่ปลิวไหวตามแรงลม หัวใจเธอตกลงไปในห้วงลึกความเงียบในห้องกลายเป็นเสียงกดดันหู กลิ่นฝุ่นและเหงื่อที่อบอวลรอบตัวทำให้หายใจไม่ทั่วปอด เธอพยายามก้าวถอยหลังแต่ขาสั่นจนแทบยืนไม่ไหว ภาพใบหน้าของแม่สามีแวบขึ้นมาอย่างชัดเจนในความคิด ก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วันแม่สามีมาขอเงินก้อนใหญ่ น้ำเสียงเฉียบคมและสายตาแข็งกร้าวยังติดหูอยู่จนถึงตอนนี้ เธอกล้าปฏิเสธด้วยเหตุผลว่าต้องเก็บไว้เพื่ออนาคตของลูก แต่วันนี้สิ่งที่เธอเคยปกป้องกลับถูกพรากไป เสียงประตูบ้านไม้ดังเอียดเหมือนมีใครเพิ่งผ่านเข้ามา เธอสะดุ้งหูตั้งฟังเสียงฝีเท้าที่หนักแน่นก้าวช้าๆใกล้เข้ามา กลิ่นน้ำหอมแรงเฉพาะตัวลอยเข้ามาแตะจมูก เธอหันกลับไปเห็นเงาทอดยาวบนพื้นไม้สั่นไหวเหมือนงูเลื้อย มือที่เย็นเฉียบเริ่มกำแน่นเหมือนจะหาทางป้องกันตัว เสียงหัวเราะเบาๆดังแทรกจากมุมมืดของห้อง มันเป็นเสียงที่เธอคุ้นเคยและไม่อาจลืมได้ หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นเหงื่อไหลซึมทั่วแผ่นหลังจนเสื้อชุ่ม เธอค่อยๆถอยจนหลังชนกำแพงเย็นเยียบ เสียงฝีเท้ายังคงใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แสงไฟจากนอกหน้าต่างส่องลอดเข้ามาเผยให้เห็นเงาร่างที่เธอหวาดกลัวที่สุด ริมฝีปากของแม่สามียกยิ้มกว้างขึ้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาเล็ดลอดออกมา มันดังสะท้อนก้องในห้องแคบเหมือนเสียงปีศาจ หญิงสาวยืนแข็งทื่อเลือดในกายเย็นเฉียบ สายตาเบิกกว้างจับจ้องกุญแจในมือ ร่างกายสั่นไหวเหมือนใกล้จะล้มลง แม่สามียื่นกุญแจออกมาตรงหน้า ปลายนิ้วที่ถือมันแน่นสั่นเพียงเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยเจตนา ดวงตาที่วาวโรจน์ไม่เคยละไปจากเหยื่อของตน นี่คือสิ่งที่เธอเลือกเอง เสียงแผ่วต่ำลากยาว เหมือนค้อนหนักตอกลงบนหัวใจ หญิงสาวกัดฟันจนได้ยินเสียงขบกรามของตัวเอง เธอพยายามจะก้าวถอยหนีแต่ขากลับไร้เรี่ยวแรง เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นไม้ที่เย็นเยียบ เสียงไม้เก่าลั่นเอียดดังก้องในความเงียบ เหงื่อเย็นชุ่มไปทั่วฝ่ามือเธอกำหมัดแน่น สายตาพร่าเลือนจนแทบมองไม่เห็น แต่เงาร่างตรงหน้ายังคงชัดเจนน่ากลัวและหลีกหนีไม่ได้ ดวงตาของแม่สามีฉายแววพึงพอใจ ริมฝีปากยังคงยกยิ้มอย่างเย็นชา ราวกับเพลิดเพลินกับความหวาดกลัวที่ค่อยๆกัดกินหัวใจอีกฝ่าย หญิงสาวรู้สึกถึงแรงกดดันจนหายใจติดขัด ลมหายใจสั้นถี่ดังสะท้อนก้องในหูตนเอง ความเงียบรอบตัวกลับเหมือนเสียงคำรามที่กดทับจิตใจ แม่สามีค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้อีก เสียงส้นเท้ากระทบไม้ดัง ตึกๆช้าและมั่นคง ทุกย่างก้าวเหมือนเสียงพิพากษาที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆหญิงสาวหันขวับไปทางหน้าต่าง แสงจันทร์ส่องลอดเข้ามาเป็นลำสว่าง แต่ไม่อาจเป็นทางออกจากความมืดที่ครอบงำอยู่ในใจ เสียงลมหายใจของแม่สามีดังขึ้นชัดเจน จนสัมผัสได้ถึงแรงอุ่นร้อนแผ่วเบาที่ปะทะแก้ม หัวใจเธอเต้นกระหน่ำราวจะฉีกอกออกมา อย่าลืมว่าในบ้านหลังนี้ใครคือคนที่แท้จริงมีอำนาจ คำพูดนั้นเฉือนลึกเหมือนคมมีด หญิงสาวตัวแข็งชาเหมือนหุ่นไร้ชีวิตไม่อาจขยับหนีได้อีก ดวงตาของหญิงสาวเริ่มพร่าไหว หยดน้ำตาเอ่อคลอจนมองทุกอย่างบิดเบี้ยว แต่เธอยังคงเห็นเงาร่างสูงใหญ่ตรงหน้าชัดเจน แม่สามียื่นใบหน้าเข้ามาใกล้ รอยยิ้มโค้งแหลมบนใบหน้ายิ่งทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง กลิ่นน้ำหอมฉุนแรงชัดเจนจนแทบสำลัก เสียงหัวเราะสั้นๆหลุดจากลำคอของแม่สามี ก้องสะท้อนอยู่ในห้องเล็กที่เงียบสงัด ทุกเสียงเหมือนเข็มที่จิ้มแทงเข้าไปในหัวใจ หญิงสาวพยายามหายใจเข้าลึกแต่กลับสำลักความกลัว ร่างทั้งร่างสั่นสะท้านเหมือนถูกแรงมืดกดทับ มือกำแน่นจนเล็บจิกลงไปในเนื้อจนเจ็บแปลบ แม่สามีค่อยๆยกกุญแจขึ้นมาเหนือสายตา แสงจันทร์สะท้อนโลหะเป็นประกายวาบ เหมือนประกาศชัยชนะที่ไม่อาจโต้แย้งได้ เธอเอียงหัวเล็กน้อยสบตากับหญิงสาวที่สิ้นหวัง จำเอาไว้เงินก็เหมือนลมหายใจ เสียงกระซิบชิดหูเย็นเยียบราวกับเสียงจากความมืดลึกที่สุด หญิงสาวสะดุ้งสุดตัวเมื่อเสียงกระซิบจบลง ลมหายใจสะดุดเหมือนถูกตัดขาดกลางอากาศ หัวใจเต้นถี่รัวจนเลือดสูบฉีดไปทั่วร่าง แม่สามีผลักกุญแจออกห่างเล็กน้อย แววตาที่จับจ้องเต็มไปด้วยความเหนือกว่า ความเงียบในห้องกลายเป็นกำแพงที่บีบให้แทบขาดอากาศ หญิงสาวพยายามก้าวไปข้างๆเพื่อหาช่องว่าง แต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับช้าและหนัก ร่างกายเหมือนถูกถ่วงด้วยหินมหึมา เสียงนาฬิกาเก่าในมุมห้องดัง ตึกตัก ช้าทว่าแต่ละจังหวะกลับสะท้อนแรงเหมือนเสียงค้อง บีบประสาทจนแทบแตกสลาย แม่สามียกมือขึ้นแตะไหล่เธอเบาๆ สัมผัสเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งแตะผิว หญิงสาวขนลุกซู่ร่างกายแข็งทื่อไปทั้งตัว เธอควรรู้แล้วว่าการปฏิเสธฉันมีราคา เสียงนั้นหนักแน่นก้องในหูจนไม่เหลือที่ว่างสำหรับความคิดอื่น หญิงสาวยืนนิ่งราวกับหุ่นที่ถูกเชิดด้วยเส้นด้ายมืดดำ หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บแปลบ เลือดไหลลวนในหูดังอื้ออึง โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้าลงอย่างผิดปกติ แสงจันทร์ที่ลอดหน้าต่างเข้ามาพาดบนพื้น เผยให้เห็นเงาร่างของทั้งสองซ้อนทับกัน เงาของแม่สามีใหญ่โตครอบคลุมจนเธอแทบหายไป หญิงสาวพยายามขยับริมฝีปาก แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ทุกคำที่อยากพูดถูกความกลัวขังเอาไว้ แม่สามียังยืนมองไม่กระพริบ ดวงตาคมคู่นั้นเหมือนหลุมลึกที่ดึงดูดวิญญาณ ริมฝีปากโค้งยกขึ้นเล็กน้อยราวกับรู้ผลลัพธ์อยู่แล้ว เสียงลมแรงพัดหน้าต่างไม้กระแทกผนังดังสนั่น ทำให้หญิงสาวสะดุ้งสุดตัว เธอเผลอยกมือขึ้นปิดหูแต่ความจริงตรงหน้ายังคงอยู่ แม่สามีขยับกุญแจในมือหมุนเล่นไปมา เสียงโลหะเสียดสีกันดังแหลมบาดใจ ทุกครั้งที่ได้ยินเหมือนมีใครกรีดลึกลงในอกของเธอ เงินของเธอไม่เคยเป็นของเธอเลย เสียงนั้นชัดเจนดุดันและก้องสะท้อน หญิงสาวยืนนิ่งน้ำตาไหลรินโดยไม่รู้ตัว หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บแปลบ เลือดไหลลวนในหูดังอื้ออึง โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้าลงอย่างผิดปกติ แสงจันทร์ที่ลอดหน้าต่างเข้ามาพาดบนพื้น เผยให้เห็นเงาร่างของทั้งสองซ้อนทับกัน เงาของแม่สามีใหญ่โตครอบคลุมจนเธอแทบหายไป หญิงสาวพยายามขยับริมฝีปาก แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ทุกคำที่อยากพูดถูกความกลัวขังเอาไว้ แม่สามียังยืนมองไม่กระพริบ ดวงตาคมคู่นั้นเหมือนหลุมลึกที่ดึงดูดวิญญาณ ริมฝีปากโค้งยกขึ้นเล็กน้อยราวกับรู้ผลลัพธ์อยู่แล้ว เสียงลมแรงพัดหน้าต่างไม้กระแทกผนังดังสนั่น ทำให้หญิงสาวสะดุ้งสุดตัว เธอเผลอยกมือขึ้นปิดหูแต่ความจริงตรงหน้ายังคงอยู่ แม่สามีขยับกุญแจในมือหมุนเล่นไปมา เสียงโลหะเสียดสีกันดังแหลมบาดใจ ทุกครั้งที่ได้ยินเหมือนมีใครกรีดลึกลงในอกของเธอ เงินของเธอไม่เคยเป็นของเธอเลย เสียงนั้นชัดเจนดุดันและก้องสะท้อน หญิงสาวยืนนิ่งน้ำตาไหลรินโดยไม่รู้ตัว ดวงตาของเธอพร่ามัวไปด้วยน้ำตา หยดเย็นไหลผ่านแก้มลงสู่ปลายคาง ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนใบไม้ต้องลมแรง แม่สามียื่นหน้าเข้ามาใกล้อีกครั้ง แสงจันทร์สะท้อนบนรอยยิ้มแหลมคม ราวกับใบมีดที่พร้อมเฉือนหัวใจให้ขาดออกจากกัน เสียงหายใจของหญิงสาวดังสะท้อนในห้อง ช้าหนักและสั่นเครือ เหมือนทุกลมหายใจคือการดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด แม่สามีค่อยๆโน้มตัวลงจนกระซิบข้างหู จำไว้ว่าที่นี่คือบ้านของฉัน คำพูดนั้นกดทับราวกับโซ่ตรวนที่พันธนาการเธอไว้ ฝ่าเท้าของหญิงสาวขยับถอยอย่างไร้ทิศทาง พื้นไม้เย็นแข็งเสียดสีกับส้นเท้าจนชา แต่ไม่อาจพาเธอออกไปจากเงามืดนี้ได้ เสียงหัวเราะต่ำแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้ง สะท้อนก้องไปทั่วห้องเล็ก ทำให้หัวใจเธอหดเล็กลงเรื่อยๆจนแทบไม่เหลือที่ว่างสำหรับความหวัง หญิงสาวยืนนิ่งร่างกายอ่อนแรงแทบทรุด น้ำตาไหลรินจนเปียกชุ่มสองแก้ม แต่ในดวงตาเริ่มมีแสงบางอย่างที่แตกต่างออกไป เธอสูดลมหายใจลึกครั้งหนึ่ง เสียงสะท้อนในห้องเงียบลงเหลือเพียงจังหวะหัวใจของตนเอง ความกลัวที่กดทับเริ่มเปลี่ยนเป็นแรงฮึดเร้นลึกจากภายใน แม่สามียังยืนยิ้มถือกุญแจไว้แน่น สายตาที่เชื่อมั่นในอำนาจเหมือนกรงเหล็กกักขัง แต่หญิงสาวกลับก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าวอย่างมั่นคง เงินอาจหายไปแต่ความจริงจะไม่หายไป เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่หนักแน่นกว่าที่เคย ดวงตาแดงก่ำสบกลับไปโดยไม่หลบเลี่ยงอีก แม่สามีชะงักเล็กน้อย รอยยิ้มจางหายไปชั่วขณะเหลือเพียงความเงียบกดดัน สายลมแรงพัดเข้ามาทางหน้าต่างทำให้ม่านปลิวสะบัด หญิงสาวเชิดหน้าขึ้นแม้ร่างกายยังสั่นไหว แต่ในใจเธอได้ตัดสินใจแล้ว ว่าจะไม่ยอมให้ความหวาดกลัวหรือเงินที่ถูกพรากไปทำลายศักดิ์ศรี เสียงนาฬิกาเก่าในมุมห้องดัง ตึกตัก ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงคุกคามอีกต่อไป แต่เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ หญิงสาวก้าวผ่านเงามืดตรงหน้า ทิ้งไว้เพียงแม่สามีที่ยังยืนเงียบงันอยู่ข้างหลัง และแม้เส้นทางข้างหน้าจะมืดมนเพียงใด หัวใจของเธอก็เลือกเดินไปด้วยความเข้มแข็งที่เพิ่งค้นพบเอง อยากให้ฉันเขียนบทสรุปเชิงข้อคิด แง่คิดชีวิตต่อท้ายเรื่องด้วยไหมครับ